วันนี้นะคะพวกเรานักศึกษาชั้นปีที่ 4 นะคะซึ่งเป็นนักศึกษาในรายวิชาการให้คำปรึกษาทางกฎหมายและการว่าความนะคะพวกเราทุกคนนะคะรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มีโอกาสมาทำการสาธิตศาลจำลองในครั้งนี้นะคะซึ่ง วัตถุประสงค์ของการทำศาลจำลองในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นกิจกรรมเสริมสร้างให้นักศึกษาเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเนื้อหาวิชาและสามารถนำไปใช้ในการประกอบวิชาชีพนี้ได้ค่ะ สำหรับคดีของเรานะคะเป็นคดีอาญาค่ะเป็นการฟ้องกันระหว่างพนักงานอัยการฝ่ายโจทก์นะคะและจำเลยเป็นความผิดฐานทำร้ายร่างกายและบุกรุกโดยมีเหตุฉกรรจ์ เราได้นำข้อเท็จจริงนี้นะคะเทียบเคียงมาจาก คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 3654/2548 นะคะซึ่งบางส่วนเนี่ยก็จะมีความแตกต่างออกไปจากในความเป็นจริงนะคะซึ่งทำให้จะทำเพื่อให้การแสดงศาลจำลองของเราเนี่ยดูมีรสชาติมากขึ้นนะคะ ค่ะในโอกาสนี้นะคะดิฉันก็ขออนุญาตแนะนำนักแสดงของเรากันก่อนนะคะ ค่ะคนแรกนะคะเป็นอยู่ในฝ่ายของโจทก์นะคะหนึ่งคือนางสาวจุฑามาศ ยานะพนักงานอัยการฝ่ายโจทก์ค่ะ สองนางสาวพิชนกมาอินทนายโจทก์ร่วม สาม นางสาวทิคำพรชัยแสงคำผู้เสียหายที่หนึ่ง สี่นายรพีพงษ์ลีลอยผู้เสียหายที่สอง ห้า นายนพพลธานีเกตเป็นพยานฝ่ายโจทก์ค่ะ หกนายสราวุธจุฑาพงศ์ทนายจำเลย เจ็ดนางสาวภวิศราศรีชัยเสมียนทนายจำเลย แปดนายกสิริเทพปรารถนาจำเลย เก้านายทรงวุฒิอานัสสาธุการพยานจำเลยคนที่หนึ่ง 10นางสาวนิภารัตน์บรรจง พยานจำเลยคนที่สอง 11นางสาวณัฐวีรัตนสุวรรณเจ้าหน้าที่ศาล 12นายนพดลเพชรรัตน์ตำรวจศาลค่ะ 13นายกฤษรุจิเป็นเจ้าพนักงานตำรวจผู้จับกุม พยานฝ่ายโจทก์ 14นายไกรสิทธิ์พจนสิทธิ์เป็นพนักงานสอบสวน ค่ะสำหรับผู้พิพากษาของเรานะคะมีทั้งหมด3ท่านนะคะซึ่งคือ 1. นายพสิทธิ์คุณาสน 2. นายนิธินาคานิธิและ 3 นายนวพลเอี่ยมสา เชื่อได้ว่านะคะในหลายๆคนในที่นี้นะคะก็มีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นผู้พิพากษาอัยการซึ่งในหนนี้นะคะก็การที่เราได้มาแสดง เป็นตัวแสดงสมมตินี่นะคะก็ทำให้ความใฝ่ฝันของเราเนี่ยเป็นจริงไปครึ่งหนึ่งแล้ว บางคนลึกๆอาจจะใฝ่ฝันอยากจะเป็นจำเลย ก็มีหนนี้ก็ได้เป็น ขอให้เป็นแค่ครั้งเดียวในแค่ศาลจำลองนะคะ ค่ะ ค่ะทุกท่านคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะดิฉันขอเชิญให้ทุกท่านนะคะรับชมข้อเท็จจริงของเราในรูปแบบของวิดีโอก่อนนะคะเพื่อก่อนที่จะนำไปสู่ในเนื้อหาของกระบวนการพิจารณาในทางศาลค่ะ ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวมึงรอแป๊บนึงนะ
เออเออโอเคงั้นกูรอนี่นะ
วัน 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 วันเขามาหา
โอ้ใครมาเอาป่านนี้วะเนี่ย
วัน วัน วันวันอยู่หรือเปล่า วัน
โอ้ยไม่อยู่
วัน
บอกว่าไม่อยู่ไม่อยู่
วันอยู่ไหนอะ
วันไม่อยู่
กูไม่เชื่อ
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย ก็บอกว่าไม่อยู่ไง อะไรวะเนี่ย เออหาเข้าไปจะเจอไหมเนี่ย เอา เฮ้ยออกไปได้แล้วก็บอกว่าไม่อยู่ไม่อยู่ไงเอาเฮ้ยไม่ต้องขึ้นมาเลยนะเฮ้ยจะมากไปแล้วเฮ้ยเฮ้ย
อะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ย ลงมา
วันอยู่ไหน
ก็บอกแล้วไงว่าไม่อยู่อ่ะ
แล้วนี่มึงเป็นใครเนี่ย
กูผัววัน
ผัววันกูต่างหากผัววัน
ไอ้เหี้ยหน้าด้านกูเนี่ยผัววันตัวจริงมึงอะแมงดา
มึงไม่รู้ดิว่ากูเป็นมาก่อนมึงไง
โอ้ แต่กูได้อยู่บ้านหลังนี้เว้ย
ก็ได้กูจะไปถามมัน
ทุยเขาไม่เอามึงหรอก
มึงกินพูดว่าไงนะ
มึงดูปากกูนะกูบอกว่าควยพ่อมึงตายไอ้ลูกตุ๊ดไอ้ลูกกะลี หน้าไม่อายแย่งเมียชาวบ้านเว้ย
พอได้ยัง
มึงไม่เข้าใจเหรอฮะกูบอกว่าพ่อมึงตุ๊ดไงแม่งก็กะหรี่อ่ะ
งานเข้า
ปล่อยแล้ว
ฮัลโหลเจ๊ผัวเจ๊ตีกันเนี่ยเจ๊รีบมาเลยนะเจ๊โอเคโอเคอ่ะแค่นี้นะแค่นี้นะ ฮัลโหลคุณตำรวจคุณตำรวจคนตีกันคนตีกัน ผัวตีกันสองคนเนี่ย อ่ะ ใช่ใช่ร้านเจวันหลังตลาดนี่รีบมานะครับแค่นี้ครับครับ
ค่ะจากข้อเท็จจริงที่เรานำมาเสนอนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของ แฟนเก่าก็คือฝ่ายจำเลยนะคะได้ไปตามง้อขอคืนดีผู้เสียหายที่หนึ่งซึ่งเป็นฝ่ายโจทก์นะคะแต่ปรากฏว่าผู้เสียหายที่หนึ่งเนี่ยเขาได้มีแฟนใหม่ไปแล้วก็เป็นผู้เสียหายที่สอง ซึ่งก็จะนำไปสู่ในเรื่องของการทะเลาะวิวาทแล้วก็เป็นเรื่องของการบุกรุกเข้าไปในยามวิกาลเนี่ยนะคะ ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเพื่อนๆก็เราก็จะนำทุกท่านนะคะเข้าสู่ในกระบวนการในชั้นศาลของเรานะคะเริ่มตั้งแต่วันนัดตรวจพยานหลักฐานวันนัดสืบพยานแล้วก็วันนัดฟังคำพิพากษาค่ะ ค่ะขอเชิญเมื่อทุกคนพร้อมแล้วนะคะขอเชิญให้ทุกคนนะคะร่วมรับชมรับฟังการสาธิตศาลจำลองของเราในครั้งนี้ได้เลยค่ะ
เชิญนั่ง วันนี้วันที่ 21 เมษายน พ.ศ. 2546 ศาลนัดตรวจพยานหลักฐานคดีหมายเลขดำที่ 999/2546 โจทก์มาหรือยัง จำเลยล่ะ เดี๋ยวศาลจะอ่านคำฟ้องให้ฟังนะ ความอาญา ระหว่างพนักงานอัยการจังหวัดสว่างแดนดินโจทก์กับ นายหุ่งหรือหยองเตวันจำเลย ในฐานความผิดบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ โจทก์ฟ้องว่าเมื่อวันที่ 5 มกราคม พ.ศ. 2546 เวลากลางคืนหลังเที่ยงจำเลยได้กระทำผิดต่อกฎหมายหลายบทหลายกรรมต่างกันกล่าวคือ ก.จำเลยได้บังอาจบุกรุกเข้าไปในบ้านพักเลขที่ 123 หมู่ 8 ถนนนิตโยอันเป็นเคหสถานที่อยู่อาศัยของนางอุทัยวรรณหรืออุทัยวรรณขวัญดีผู้เสียหายที่ 1 โดยไม่ได้รับอนุญาตและไม่มีเหตุอันสมควรอันเป็นการรบกวนการครอบครองอสังหาริมทรัพย์ของผู้เสียหายที่ 1 โดยปกติสุข ข ภายหลังเกิดเหตุตามฟ้องข้อกแล้วจำเลยได้บังอาจใช้กำลังประทุษร้ายนางสมเจตสุวรรณไตรผู้เสียหายที่ 2 โดยใช้มือชกต่อยบริเวณใบหน้าหลายครั้งและใช้วัตถุของแข็งไม่ปรากฏชัดว่าเป็นสิ่งใดตีถูกบริเวณศีรษะของผู้เสียหายที่ 2 อีกหลายครั้งเป็นเหตุให้ผู้เสียหายที่ 2 ได้รับอันตรายแก่กาย รายละเอียดบาดแผลปรากฏตามรายงานการชันสูตรบาดแผลของแพทย์ท้ายฟ้อง เหตุตามฟ้องข้อ 1 กและขเกิดที่ตำบลสว่างแดนดินอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ข้อ 2 ตามวันและเวลาดังกล่าวในฟ้องข้อ 1 เจ้าพนักงานจับกุมจำเลยนี้ได้และนำส่งพนักงานสอบสวนทำการสอบสวนแล้ว ชั้นสอบสวนจำเลยขอให้การรับสารภาพในข้อหาทำร้ายร่างกายและให้การปฏิเสธในข้อหาบุกรุกในเวลากลางคืน ระหว่างสอบสวนจำเลยถูกควบคุมตัวตลอดมาขณะนี้ต้องขังในคดีอาญาหมายเลขดำที่ 999/2546 จำเลยให้การว่าอย่างไร
รับสารภาพในข้อหาำร้ายร่างกายแต่มีเจตนาโทสะ และปฏิเสธข้อหาบุกรุก อันนี้ในรายงานตัวครับ
ถ้าอย่างนั้นศาลจะนัดสืบพยานฝ่ายอัยการทั้งหมดกี่ปาก
5 ปากค่ะท่าน
ฝ่ายจำเลยล่ะ
มี3 ปากครับ
วันที่ 12 พฤษภาคมช่วงเช้า ท่านอัยการว่างไหม
ว่างค่ะท่าน
ทนายจำเลยล่ะ
ว่างครับ
ศาลนัดสืบพยานวันที่ 12 พฤษภาคม พ.ศ. 2546 เวลา 9 นาฬิกา เดี๋ยวศาลจะอ่านรายงานกระบวนพิจารณาให้ฟังนะ รายงานกระบวนพิจารณาวันนัดตรวจพยานหลักฐาน วันนี้วันที่ 21 เมษายน พ.ศ. 2546 ผู้พิพากษาออกหน้าพิจารณาคดีนี้เวลา 9 นาฬิกา นัดตรวจพยานหลักฐานพนักงานอัยการโจทก์ จำเลยและทนายจำเลยมาศาล ศาลอ่านอธิบายฟ้องให้จำเลยฟังอีกครั้งหนึ่ง จำเลยให้การรับสารภาพในข้อหาทำร้ายร่างกายแต่ได้กระทำไปเพราะเหตุบันดาลโทสะและให้การปฏิเสธในข้อหาบุกรุกตามคำให้การลงวันที่วันนี้ โจทก์แถลงมีพยาน 5 ปากตามบัญชีระบุพยานโจทก์ลงวันที่วันนี้ สอบทนายจำเลยแถลงมีพยานรวม 3 ปาก พิเคราะห์เนื้อหาแห่งคดีและกำหนดพยานแล้วเห็นสมควรให้สืบพยานโจทก์และจำเลยนัดหนึ่งนัดในวันทำการ